กิจกรรมโหวตแมพดีเด่นประจำเดือนพฤษภาคม โหวตแมพที่ชอบรับรางวัลที่ใช่ กิจกรรมตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ แมพวันพีซ อาร์ พี จี แมพอย่าหยุดวิ่ง แมพไทคูนอัปเดต แมพกำจัดโทร แมพฟู้ดพีท ทางทีมงานจะสุ่มเลือกผู้โชคดี สิบ ท่าน ที่โหวตให้กับแมปที่ได้รับผลสูงสุด ได้รับ skin ดอกไม้ไฟ และถั่วมินิ สองร้อย ชิ้น สามารถโหวตได้ที่ Facebook Fanpage Mini World CREATA Thailand เดี๋ยวมิสลาจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ
Mini World เกม sandbox ทรี ดี เล่นฟรี โหลดเลย